สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่กำลังตามหาในส่วนของรถตู้หน้ายาวนะคะกำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะพี่ๆรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะคันนี้เป็นรถปี 2020 ค่ะค่าตัวอยู่ที่ 1,108,000 เท่านั้นเองนะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีคันนี้ดาวเพียงแค่ 60,000 นะพี่ๆนะก็สามารถเป็นเจ้าของรถตู้หน้ายาวได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกมากนะคะ โปรขับฟรี 90 วันก็ยังมีมาให้ แถมที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากได้ทำป้ายเหลืองนะพี่ๆเนาะเรามีในส่วนของบริการรองรับไฟแนนซ์ สำหรับการทำป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะ หากสนใจแล้วนะคะพี่ๆคะสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0931321903 นะคะ 0931321903 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ขอแค่พี่ๆมีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทาไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบแหล่งที่มารายได้ของพี่ได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวนะลูกค้าเงินเดือน 40,000 ซื้อคนเดียวได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของอาชีพชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ จะใช้งานในครอบครัวนะคะ หรือจะเอาไปทำป้ายเหลืองรับส่งนักท่องเที่ยว หรือจะเอาไปรับส่งนักเรียนก็สามารถซื้อได้หมดเลยนะคะพี่ๆขาแจ้งความประสงค์ได้เลยนะคะอ่ะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักหาน้องบีมได้นะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0931321903 นะคะ 0931321903 โทรได้ add ไลน์ได้จ้า มาดูในส่วนของ detail ตัวรถกันดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะ หน้ายาวออโต้เนาะก็ ลูกค้าบางท่านก็จะ fix นะคะว่าอยากได้เป็นสีขาว วันนี้ก็มีเข้ามาให้ทั้งสีขาวทั้งสีบลอนด์ปี 2020 นะคะ 1,108,000 ค่ะพี่ๆค่ะ รถสวย warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ กระจังด้านหน้าก็เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของช่องระบายลมก็จะเป็นสีดำนะรอยแตกรอยร้าวอะไรไม่มีนะพี่นะ หน้ายาวก็คือในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากหน้าสั้นเนาะหน้าสั้นอะ ห้องเครื่องมันจะอยู่ตรงด้านล่างเบาะคนขับคุณนั่งข้างใช่ไหมแต่ในส่วนของหน้ายาวเขาจะยกห้องเครื่องมาไว้ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นห้องเครื่องหมดเลยนะคะพี่ๆคะดวงไฟด้านหน้าก็เป็นฮาโลเจน ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เช่นกันดี นะคะ body ตัวรถสวยๆนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ ชอบสีบลอนด์หรือว่าชอบสีขาวก็บอกได้มีให้เลือกหมดเลย คันนี้แต่งล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของยางเปลี่ยนยางให้แล้วเป็นยางปี 2024 นะคะ สัปดาห์ที่ 17 นั่นเอง ยางบริสโตนนะคะพี่ๆขาในส่วนของล้อแม็กก็ขอบ 16 เนาะ แต่งให้ทั้ง 4 ล้อนะคะ ซุ้มล้อโช้คอะไรต่างๆ ก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ คลิปล็อกหัวน็อตอะไรต่างๆของเดิมนะคะพี่ๆคันนี้ในส่วนของกระจกมองข้างสีขาว นะพี่เนาะตัดสลับสีน้ำด้านมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อย ดูในส่วนของกระจกกันบ้างนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่ ออโต้อารามมีมาให้เรียบร้อย มือจับสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ อ่ะ ดูในส่วนของโครงสร้างหลักสักหน่อย warranty ให้แล้วไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ดูเม็ดอาร์คได้เลยและพี่ลองเอามือสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็จับเนาะถ้าอาร์คตรงกัน อีกหนึ่งจุดนะคะ เทคนิคที่น้องบีนให้ดูอีกหนึ่งจุดที่ดูได้นะคะ ถ้าอาร์คตรงกันมีของเดิมโรงงาน แต่ถ้าอาร์คทำขึ้นมาใหม่มันจะมีแต่ด้านหน้าไงด้านในเราลูบไปมันจะไม่ตรงนะคะ เพราะมันจะปั๊มได้แค่ด้านหน้านั่นเอง นะขอบยางสภาพสวยๆ รอยฉีกขาดอะไรไม่มีนะพี่ๆนะ นี่ดูได้เลยนะคะแอร์ทุกจุดนะคะ ก็ด้านบนก็จะมีแอร์ให้1 2นะคะ ก็จะลงตรงคนขับและคนนั่งข้าง ในส่วนของเบาะก็จะมีเบาะเสริมให้ตรงกลาง นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่ใส่แว่นนะคะ เก็บแว่นได้ ไฟเพดานใช้งานได้ปกติน้องกระจกหลังตัดแสงได้นะคะ บังแดดยาวมากแม่ ตรงนี้ก็จะด้านบนจะเป็นเอาไว้เก็บของอะไรได้นะคะ สภาพสวยเนาะตรงนี้เป็นทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายแน่นอนนะคะ เลขไมล์ก็จะอยู่ที่130,000นิดๆนะคะ ก็จะเป็นไมล์แท้นะเราไม่ได้กรอไมล์นะคะพี่ๆค่ะ พวงมาลัยธรรมดาเนาะ SIS Airbag คู่หน้ามีมาให้ช่องเก็บสัมภาระอะไรไหมตรงนี้จะเป็นช่องไว้วางแก้วน้ำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ขวดน้ำได้ กระจกเนาะปรับได้ฝั่งนี้เลยนะคะ นี่ก็ปรับได้ปรับกระจกมองข้างตรงนี้ นี่สวยๆนะเป็นแบบสีดำด้านเลย นะคะ ในส่วนของตัวรถไม่มีตำหนิให้เห็นนะพี่ๆนะ กระจกนะคะก็ให้ดูได้ก็แท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่ แล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่นะคะ ทั้งคันเลย ติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคัน ในส่วนของบั้นท้ายด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ บั้นท้ายด้านหลังก็มาพร้อมค่ะ กระจกหลังละลายฝ้ามีมาให้เช่นละลายฝ้าไม่ขาดนะคะ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ กระจกมองหลังมีมาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3เนาะอยู่ด้านในนั่นเองค่ะพี่ๆกระจกหลังก็ ยังมีสัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกให้เช่นกันค่ะ ดูในส่วนของด้านหลังหน่อย เปิดปุ๊บ ก็จะมีเป็นถังดับเพลิงให้นะคะอยู่ตรงด้านหลังแล้วก็จะมี การ เว้นนะคะระยะไว้ให้วางกระเป๋า สัมภาระของผู้โดยสารได้ นี่นะคะเบาะหลังก็จะเป็น4ที่นั่งเนาะจะเป็นแยกแบบ 50-50 นั่นเองค่ะ นี่นะคะไฟท้ายนะคะดวงโตๆนี่ ไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะคะเบาะอะไรแบบนี้พี่จ๋า นี่เริ่มกันที่เคาน์เตอร์ดีกว่าเคาน์เตอร์บาร์น้ำค่ะพี่ๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องนะคะไว้เก็บของได้เนาะ แม่แรง เครื่องมือต่างๆก็จะอยู่ในนี้ได้นะคะวางแก้วน้ำได้เป็นเคาน์เตอร์เนาะเบาะตรงนี้ถ้าไม่ใช้ก็พับลงไปนะคะผ้าม่านเนาะก็มีให้ทุกจุดเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ โล่งเลยนะในส่วนของหน้ายาวเนี่ย น่าใช้มากโล่งนะคะเพดานด้านบนก็คือแบบมีแอร์ให้ทุกจุดนะดูไฟเพดาน ใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะก็จะเป็น3แถวนะพี่ๆนะ3 3 4ก็10ที่นั่งนั่งได้10ท่านนะคะ ที่ทุบกระจกก็มีมาให้ถังดับเพลิงมีให้เรียบร้อยผ้าม่านทุกจุด เบาะใหญ่นั่งสะใจมากนะคะเป็นเบาะสีเทานะมาพร้อมกับหูมิกกี้เมาส์เรียบร้อยเลยตะเข็บด้ายต่างๆก็คือปกติดีพี่ๆจ๋า ปกติดีนะคะในส่วนของ ประตูน็อตเดิมทุกจุดนะคะพี่ๆอ่ะ โครงสร้างล่ะ นะคะ นี่โครงสร้างนะคะอาร์คสวยคือขอบยางสภาพยังเหนียว นะขอบยางสภาพยังเหนียวโครงสร้างยังสวย warranty ในส่วนของเครื่องเกียร์ให้อีก2 ปีเลยนะคะพี่ๆถ้าใครอยากมาดูรถก็มาได้นะคะมาหน้าร้านถามหาน้องบีนได้เลยนะพี่ๆนะ เนี่ยมาหน้าร้านถามหาน้องบีนได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บแบตเตอรี่นั่นเอง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้อีกนะตรงนี้ก็ใส่ขวดน้ำได้อีกนะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆค่ะสำหรับรถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้ปี 2020 สีขาวคันนี้นะคะค่าตัวอยู่ที่ 1,108,000 ใครสนใจยกหูหาน้องบีนได้เลยนะคะที่เบอร์ 0931321903 นะคะ 0931321903 โทรได้ add ไลน์ได้นะคะทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยใครอยากทำป้ายเหลืองทักได้นะคะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อได้ค่ะพี่ๆนะมีบริการทำสัญญาถึงบ้านเลยค่ะพี่ๆค่ะมีบริการจัดส่งให้ด้วยนะ รีบยกหูมาเลยค่ะฟรี90 วันก็ยังได้นะคะ ก่อนออกรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งครั้งนะพี่ๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รอพี่อยู่นะคะ ใครสนใจก็รีบยกหูได้เลยนะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถติดจองซะก่อนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องบินก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย